โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟ NetEase นะ แต่เป็นเซิร์ฟนอกนะครับ ที่เพิ่งอัปเดตไปเนาะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว skin Claudette ที่เขาแจกฟรีสำหรับ คนที่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 5.1.1 ในเซิร์ฟนอกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยครับผม โอเคครับผมก็เข้ามาที่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันมีอยู่ 2 skin ที่แจกมานะครับผมได้เตรียมไว้แล้วเนาะก็คือ skin The Legion แล้วก็สำหรับฆาตกรนะ แล้วก็ Survivor ก็เป็นน้อง Claudette นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว Survivor ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวหมุนโชว์ให้ดูก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ แจกครบเซตมาเลยนะครับสำหรับอัปเดตก็ไปกดรับได้เลยนะครับ ตามคลิปอัปเดตที่ผมได้ทำไปเนาะ ก็เป็น detail คร่าวๆนะครับ ถือว่าเป็น skin ที่สวย skin หนึ่งเลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะรีวิว skin นี้แหละวันนี้นะครับผม เท่ๆไปครับผม skin นี้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเซต perk ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ เอาของอะไรไปดีนะ เอากุญแจแดงเผื่อไปดีไหมเนี่ย เอากุญแจไปจะได้ออกไหมวะ เอาไปเผื่อก็ได้อะ ปกติไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมนะ อันไหนมีเยอะบ้าง อันนี้มีเยอะเอานี้ไป มีอีกไหมอันไหนมีเยอะ อันนี้อีก เอ้ย อันนี้เยอะกว่า โอเคครับผม น่าจะเท่านี้ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผม เราอยู่ในด่านลานเก็บของเก่า Auto Haven นะครับ เอ้ย มาถึงก็กระตุกเลยฮะ เฮ้ย ดู skin ผมซะก่อนเอ้ย เป็นไงเล่า เท่ปะล่ะ ใครยังไม่ได้ไปกดรับก็ไปกดรับกันได้นะครับ อุ้ย มาแล้วเหรอ โอ้โห Legion skin ใหม่ด้วย เพื่อเรามาล้มไม้อะคุณผู้ชม อะไรวะน่ะ Claudette ทำไมเพื่อนเราไปล้มไม้อย่างนั้นน่ะ โอ้โห เปิดเกมแบบนี้ไม่ดีแล้วฮะคุณผู้ชม เพื่อนเรามันเล่นไม่เป็นนะครับผมนะ น่าจะมือใหม่ครับผมนะ ล้มไม้เฉยเลยฮะ ผมสะดุ้งเลยฮะ ล้มไม้แล้ววะ มันอยู่กับกูไม่ใช่เหรอฆาตกรเนี่ย เอาแล้วฮะ เดี๋ยวเพื่อนเราโดนหนึ่งแผลแน่นอนฮะคุณผู้ชม Legion ก็เป็น skin ใหม่ที่แจกฟรีนะครับผมนะ โอ้โห ตานี้โชคดีว่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมได้เห็นทั้ง skin Legion ทั้ง skin Sur เลยคุณผู้ชม ที่เขาแจกฟรีสำหรับคนที่อัปเดตเวอร์ชัน 5.1.1 นะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะ เดี๋ยวอีกไม่นานคนที่เล่นในเซิร์ฟ NetEase ก็ต้องกลับมาเล่นเซิร์ฟนอกอยู่ดีฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะปิดตัวในวันที่ 6 น่าจะวันเสาร์พอดีมั้งคุณผู้ชม NetEase ที่เปิดทดสอบอะรอบที่ 2 โอเคโอเคเดี๋ยวเราปั่นไฟกันไปก่อนนะเฮ้ยเพื่อนเรามันยังไม่โดนตีเหรอเป็นไปได้ไงวะเนี่ย มันล้มไม้มั่วจัดๆเลยเพื่อนเราอะเฮ้ยยังโดนไล่อยู่เฮ้ยตีไม่โดนเลยว่ะฆาตกร ทำไมงานวะน่า เฮ้ยเพื่อนเราวนเหรอหรือว่าคนไหนจุกเนี่ยคนละคนน่าจะคนละคนกับเอ้ยไม่ใช่คนละคนว่ะคนเดียวกันเอาโดนแล้วฮะ ปั่นเสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวจะเป็น2เครื่องแล้วครับผม โอเคโอเค สรุปมันเล่นเป็นหรือมันเล่นไม่เป็นวะน่ะหรือว่าฆาตกรเล่นไม่เป็นด้วยเหมือนกันหรือยังไงวะ ฆาตกรไล่ยับยับไปทางซ้ายเลยนะครับผมน่าจะล้มละดูจากลักษณะ โอเคครับ เย้ยไปทางนี้แล้ว เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมเสาอยู่ตรงข้างหน้าเลยฮะ ขอดูท่าทีก่อนว่ายังไง ผมไม่มี Borrowed Time ด้วย มันจะไปทางไหนดูดิ เฮ้ย อ๋อเป็นยามเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าเป็นยาม
Nope.
หิวเลยหิวเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไล่ใครวะ น่าจะไล่คนเดิมฮะเดี๋ยวผมไปปั่นไฟอย่างนั้นอะ เมื่อกี้น่าจะให้ลงบินช่วยฮะวิ่งมาพร้อมกันพอดีผมก็ไม่เห็นลงบินนะ เพื่อเรามาปั่นอยู่เหรอใช่ปะไม่ใช่ฮะคนละเครื่องมีคนมาปั่นค้างไว้ โอเคเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้เอ้ยถือว่าเริ่มเกมได้ดีเลยครับผมคุณผู้ชม เหลือเครื่องเดียวแล้วไอคนที่ปั่นเสร็จเครื่องนั้นก็น่าจะไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งเนาะเพื่อเราคนนั้นจะตายแล้วครับผมนะโดนอีกเสาเดียวไม่นับเสานี้นะ เฮ้ยสวยแทงหลังเหรอ หาฆาตกรมาด้วยปะเนี่ย มันเป็น Claudette ไม่เอา perk heal มาเหรอวะ ดู skin ผมซะก่อนคุณผู้ชมอย่างเท่อะคุณผู้ชมอย่างเท่ดูดิดูดิ เท่เกิน มันฮิวอะไรวะผมยังไม่เห็นมันโดนอะไรเลย ตอนเริ่มเกมเหมือนมันหลอนนะเพื่อนเราอะ อยู่ดีก็ล้มไม้ครับผมยังงงอยู่เลยมึงล้มทำไมวะมันอยู่กับผมไม่ใช่เหรอวะหรือมันอยากจุกหรือยังไงฮะ โอ้เพื่อนเราปั่นเครื่องนู้นกันฮะ เดี๋ยวผมไปรวมตัวปั่นเครื่องนู้นดีกว่าเพื่อให้เครื่องมันเสร็จเร็วขึ้นนะครับอ้าวก็ไม่มีคนนี่หว่า แปลว่ามีคนมาปั่นค้างไว้อย่างเดียวนะครับโอ้วิ่งไปรับมีดกันนี่เอง Help me please ต้อง Help me please ซะแล้วนะครับผมนะ ไม่ใช่ผู้หญิงผมไม่ไปช่วยฮะ <laughs> ปั่นไฟต่อดีกว่า แม่ ผมจะปั่นค้างไว้ดึงเกมไว้ดีกว่าไหมหรือไม่ดึงดีวะ ถือว่า Survivor ตานี้ก็ปั่นไฟค่อนข้างไวอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมรอช่วยเพื่อนดีกว่าโอ้ยบั๊กรอยเท้ายังอยู่เหรอเนี่ยตอนอัปเดตที่ทำคลิปอัปเดตไปไม่ขึ้นนี่บั๊กรอยเท้ามันจะอยู่กับอีกอยู่กับผมอีกกี่เวอร์ชันวะเนี่ย มันไม่แก้สักทีวะ เขาลืมแก้บั๊กนี้เหรอน่าจะไม่ใช่ไหม ว้ายต้องตีบลูทูธถึงจะโดนนะจ๊ะโนหนู น่าจะมาไล่ที่เฉยๆฮะคุณผู้ชม โอ้ยตอนนี้เครื่องผมร้อนเอาเรื่องเยอะมันเห็นแล้วจะกลับไปปั่นซะหน่อยก็ล้มไม้นะปะจะเฮ้ย เฮ้ยแกล้งเดินกลับว่ะเฮ้ยไม่เอาหรอ อ๋อมีคนไปช่วยแล้วลุงบินมี Borrowed Time สวยเดี๋ยวผมมาจุดเครื่องนี้ก่อน ทำให้มันแบบไม่ดับโอเคสวยเพื่อนเราเพิ่งจะได้เจอกันนะครับจะจบเกมแล้วเพื่อนเราเพิ่งเจอผมอะผมก็เพิ่งเจอเพื่อนเหมือนกันครับผมนะ จะวิ่งวนหาแสงเลเซอร์อะไรเนี่ยจะเวนเทียนเหรอ มันจะเดินอ้อมไปไหนของมันวะเพื่อนเราผมมีกุญแจนะ เอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยล้มไม้เลยเหรอวะ เออล้มไปเถอะเต็มที่เต็มที่อะเอาเต็มที่เลยตรงเนี้ยจะจุกก็จุกไป กระทืบเดี๋ยวผมรอซ้ำ กระทืบไม้ด้วยอะ โหยมันดันเห็น ไอ้จะปะจะให้ผมก็ล้มไม้มั่วเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ผมไม่อยู่ให้มันเห็นนะปะโถเอ้ย มันมาละมันมาละมันมาละ ยังไงฮะจังหวะนี้รีเจียนคนนี้บอกจะเอาให้ได้ฮะ เอาเดินเลยไปไหนครับอ๋อจะวนกับผมเหรอ อ๋อเห็นผมวนบ้างฮะวนไกลกว่าเดิมอีกฮะเพื่ออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้นะคุณผู้ชม ผมเดินมาตรงนี้ใช่ไหมเข้าฝั่งไหนวะเมื่อกี้ลืมละฝั่งนี้แหละผมจะวนอย่างเงี้ย แต่คือมันเดินอ้อมน่าจะเข้าฝั่งนี้ผมอะเข้ามาตรงไม้แล้วจะวน แต่ว่าฆาตกรมันแบบเดินอ้อมมาทางนี้ครับผมนะ มีโนวันซะด้วยนะ คงต้องหา ของดีซะแล้วล่ะ อุ้ยเพื่อนเราเปิดประตูเลยว่ะ ของดีปะไม่ใช่ มีโนวันนะครับ เรายังช่วยเพื่อนได้อยู่นะแต่ว่านะ ต้องหาโทเทมไฟถ้าหาโทเทมไฟมันเจอก็คือจบ แต่ว่าถ้าหาไม่เจอก็ รู้กันครับผมนะแต่เพื่อนเราเปิดประตูไปแล้วครับผมนะจริงๆมันน่าจะเปิด99ไว้ก่อนเพื่อนเราน่าจะกลัวตายครับผมนะ ชิบหายเลยฮะคราวนี้ เดินหากันว่อนนะฮะ อย่างนี้ผมเดินหาโทเทมไม่ได้แล้วแบบเนี้ยเพราะว่าเกมไม่ค่อยดีละ โทเทมไม่อยู่แถวนี้เลยว่ะ แย่ละ โหไม่ทันว่ะผมนึกว่ามันจะมา โทเทมไฟใครเอาไปซ่อนไว้ไหนวะ โอ้โหแย่ละ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ โอ้จะทันไหมเนี่ย ตายอะครับผมเกมพลิกมีโนวันปุ๊บผมหาโทเทมไฟก็ไม่เจอคุณผู้ชม โอ้ทันอยู่ทันอยู่แต่ว่าน่าจะมีคนล้มอ่ะ ไปซะ โอ้ยกระตุกมาแล้วเครื่องผมคุณผู้ชมขออภัยด้วย โอ้ย เครื่องร้อนเลยฮะคุณผู้ชม ไปล้มหน้าประตูน่าจะมีแทงเอ้ยไม่ได้แทงหลังไม่ได้แล้วดิ ผมไม่ได้ช่วยมันจากเสา ผมมีกุญแจอยู่นะหาหลุมแล้วกัน เครื่องผมก็ร้อนจีนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ เมื่อกี้ถ้าแหลกๆขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มีแหลกๆอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเกิดอาการเครื่องร้อนเนาะ โอ้ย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  ต้องหยุดก่อน เครื่องก็ดันมากระตุกตอนนี้อีกนะ แล้วหลุมใครเอาไปซ่อนไว้ไหนวะ ผมหาหลุมไม่เจอเลยว่ะ ดวงไม่ไอ้นี่กับผมอะน่าจะตายทั้งแมปครับดูจากลักษณะแล้ว ถ้าดวงผมมันดีจริงอะ ผมคงจะเจอหลุมแล้วล่ะ อยู่ไหนไม่รู้ครับผมนะคุณผู้ชม โอ้โหโคตรกดดันเลยหาหลุมไม่เจออะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันปะเนี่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 ยเอาทันว่ะ <laughs> ได้ออกเฉยเลยคุณผู้ชมผมเดินมามั่วๆเครื่องร้อนจี๋เลยคุณผู้ชมขออภัยด้วยน่าจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ เนี่ยพอเครื่องร้อนแบบนี้ frame rate มันจะ drop ครับผมแล้วมันจะกระตุกเนาะ GG ครับผม GG โอ้โหเครื่องผมกระตุกเลยอะ ถ้าเมื่อกี้ภาพค้างยังไงก็ขออภัยด้วยผมอาจจะตัดออกไปเลยถ้ามันค้างหนักนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยแต่ว่าถ้ามันแบบไม่ค้างเห็นว่าเป็นกระตุกก็ถือว่าแล้วไปเนาะ ขออภัยด้วยละกันนะครับขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเนาะ โอเคหุยผมรอดเฉยเลยคือจะไปช่วยเพื่อนฆาตกรก็อยู่แถวนั้นนะคุณผู้ชมนะ หลุมผมก็หาไม่เจอแสงไฟสว่างเหลือเกิน ก็กดรับ 10,000 เซลล์เอ้ยไม่ใช่ 10,000 เซลล์ 10,000 หยาดสีเอ้ยไม่ใช่หยาดสีลุ้ง 10,000 แต้มเลื่อนนะครับผมนะ โอเคก็เป็นไงกันบ้างสำหรับการรีวิว skin น้อง Claudette ในวันนี้นะครับแล้วก็เหมือนเป็นการรีวิว skin ของ Legion ไปเลยทีเดียวนะครับผมนะเพราะว่าฆาตกรใช้ skin ใหม่มาพอดีนะครับผมนะไม่รู้ว่าจังหวะอะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้นะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม